ไชน่าทาวน์เยาวราชเป็นย่านการค้าที่ไม่เคยหลับไหล กลางวันคึกคักด้วยผู้คนที่มาจับจ่ายซื้อสินค้า เดินเข้าออกร้านทองที่เปิดเรียงราย ยามโพล้เพล้จึงเป็นเวลาแห่งสีสันของสตรีทฟู้ด สวรรค์แห่งอาหารริมทางของนักชิมจากทั่วทุกมุมโลก มีสารพัดอาหารคาวหวานหลากหลายที่อร่อยขึ้นชื่อ หากเป็นร้านรถเข็นริมถนนมีที่นั่งน้อยนิด ก็สั่งใส่ถ้วยใส่ถุงเดินเที่ยวไปกินไป ส่วนภัตตาคารจีนหรือร้านซีฟู้ดต้นตำรับ แม้ต้องรอคิวนานนับชั่วโมง แต่ก็อร่อยคุ้มค่าการรอคอย มิติความอร่อยจากร้านอาหารตามสมัยนิยม รวมทั้งแสงสีจากป้ายไฟ ที่สาดแสงสื่อความเป็นจีนของถนนเยาวราช จึงเป็นความมหัศจรรย์ยามค่ำคืนของสตรีทฟู้ดเยาวราช กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย